เห็ดมันปูรอบนี้กลับมานะคะ อลังวังเวอร์กว่า
มาเจอกลุ่มนี่งามงาม อ้าว เห็ดผึ้งหวานกลับมาอีกแล้ว น่ารักด้วย
Traktkantarell มาแล้ว เนี่ย เห็นไหม Traktkantarell มาแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกจะมืดๆหน่อยนะ วันนี้ลินออกมาป่า ออกมาป่าค่อนข้างที่จะออกมาสายจักหน่อยนะ มื้อนี้ตื่นสายนะ ก็แบบว่าหนักไปหน่อยนะ ช่วงวีคเอนด์เมื่อกี้คือหนักไปหน่อย <laughs> ก็เลยออกมาสาย รู้สึกว่าใกล้สิค่ำแล้ว จริงๆ มื้อนี้ตั้งใจออกมาสำรวจป่าเห็ดดำ ที่ภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่า traktkantarell น่ะนะ เพราะว่าเขาจะเริ่มมาแล้ว เขาจะมาช่วง høst ช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่าลินก็เจอแล้วล่ะ แต่ว่าฝนเพิ่งจะเริ่มตกเมื่อวาน เขาก็บ่ทันได้มาหลาย แต่ว่ามาพร้อมกันเลยทั้งอันคันทาเรนเหลืองแล้วก็คันทาเรนดำเนาะ เพราะว่าสองชนิดนี้เขาจะเป็นเห็ดตระกูลเดียวกันเลยล่ะ ชนิดเดียวกัน แต่ว่าต่างสีกันแค่นั้นเอง ละลินก็เจอนิดๆหน่อยๆแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เจอกลุ่มใหญ่นั่นนะ ก็เลยว่าสิมาสำรวจ แต่มื้อนี้ก็สิเอาแบบมาสำรวจซะก่อน แต่บ่ได้ตั้งใจหาหยังมากมาย เพราะว่ามันใกล้สิมืดแล้ว แล้วมื้ออื่นนี่ล่ะ เพราะว่ามื้ออื่นลินก็หยุด ลินก็เลยจะว่าเดี๋ยวสิตั้งใจออกไปป่าที่เคยไป เพราะว่าถ้าคันทาเรนเห็ดดำเนี่ยเขาจะมักออกนำมอสเนาะ
เบิ่งความอลังของเห็ดมันปูรอบนี้นะ เบิ่งนะ สุดยอดมากๆเลย ดูความอลังของนาง สวยมาก
หลายๆ ไม่แน่หลายจุ่มเลย สวย กำลังขึ้นใหม่ๆ มันได้ฝนนะ
อ่ะ เห็ดก็เยอะ ยุงก็เยอะนะคะ นั่น นี่ก็ไม่เห็นปะ คุณน่ะ อุ้ย ตายตาย มันถืกฝนวะ อันนี้เปื่อยแล้ว บ่เอาดอก
อุ้ย ยุงบ่ไหวด้วยนี่
อย่างนี้ก็งาม สวย เห็ดมันปูเริ่มมาอีกแล้ว เห็นปะ ตะเมาะแต่แม่ขึ้นพุ้นน่ะ มีแต่เห็ดมันปูเพิ่นได้ฝนเด้ ฝนตกเมื่อวาน อันนั้นจะ อันนี้ เดี๋ยวเล่นเก็บเบิ่งกัน นะ กำลังขึ้น เดี๋ยว traktkantarell ก็จะมาแล้วทางนี้ อันนี้บ่เอาแล้วเนาะ เพิ่นเป็นแบบ เป็นขึ้นราไหม ลินว่าลินบ่เอาดีกว่า มันน้อยอยู่ ตะเมาะแต่แม่เห็นปะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลย พุ้น อ้าว ทรัคคันทาเรนมาแล้ว เนี่ย เห็นไหม ทรัคคันทาเรนมาแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ นั่น โอ้ย อันนี้เพิ่นเปื่อยแล้ว นั่น โอ้ย ลินบ่ได้เอากรรไกรมา อยู่รถมีกรรไกรบ่เนาะ ฮะ สิบ่ได้ไปเอากรรไกรบ่ ได้ทรัคคันทาเรนไหม นั่นไหม มาแล้วไหม เอากรรไกรตัดเอาอ่ะ ง่ายกว่าอันนี้ เห็ดอันนี้ เอาตายแล้ว ทรัคคันทาเรนมาแล้ว นี่เอากรรไกรตัดเอาเก็บง่าย เห็ดอันนี้เห็นไหม เห็ดดำนั่นเองเนาะ แต่ว่าภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่าทรัคคันทาเรนเนาะ อันนี้ผัดแม่นเห็ดมันปู เนี่ย โอ้ย โอ้ยตาย อ้าว ได้ทั้งสองชนิดคันทาเรนเลยนะ แต่ว่าถ้าคันทาเรนเห็ดดำบ่ทันได้ออกหลายนะ เนี่ย ได้ อันนี้จะงาม โอ้ย อันนี้นะ ดอกเพิ่นไปแอบอยู่ในนี่ เห็นปะ เพิ่นได้ฝนเนาะ เพิ่นดูชุ่มชื่น อ้าย โอ้ย กรอบเนาะ พุ้นน่ะ จับแฮงก็บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ ก็จะแม่นใจเซาะใจน้อยเนาะ
แหม เห็ดมันปูกำลังกลับมาอีกแล้ว กลับมาพร้อมเห็ดดำพร้อมแม่บาดนี่ สนุกเก็บแล้วบาดนี่ นี่ กลับมาแบบอย่างสวยอะ ป่าเนี้ย เนี่ย ไป เดิน เดินแบบชิวๆไปเลย เนี่ยเห็นไหม เขาสิขึ้นน้ำมอด อ้าว โอ๊ย หมุนปุ้ยปุ้ยค่ะ หมุนปุ้ยปุ้ย โอ้ย ยุงกะหลาย ไหวบ่นี่ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ยุงจะเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถ้าจะเยอะขนาดนี้ เนี่ย แสดงว่าป่าทางนี้ฝนตกหลายอยู่เด้นี่ เพราะว่าเพิ่นอันเห็ดเพิ่นเป็นอิ่มน้ำไหม เพิ่นเป็นกรอบกรอบจับแฮงบ่ได้เลยนะ พุ้น เหลืองๆอยู่พุ้น
พี้ เห็นบ่แม่ เพิ่นมาแอบอยู่พี้แม่ น้อยๆ นี่บ่เก็บเพิ่นละพี้ ยังสวยด้วยนะ โอ้ย นี่มาเจอกลุ่มนี่งามงาม ป๊าดโถ แม่ ถ้าสะอ่อนเนาะ ป๊าดโถ ปวดแล้วพุ้น เดี๋ยวให้เบิ่งพุ้น ดอกหนึ่ง เห็ดดำบ่ทันได้มาหลาย แต่ว่าเห็ดมันปูกำลังกลับมาอย่างสวยงามเลย กลับมาอย่างสวยงามนะ เห็ดมันปูอะ รอบนี้อลังกว่ารอบที่แล้วนะคะ เห็ดมันปูนะคะ บอกไว้เลยนะ นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ ป๊าด เห็ดเหลืองรอบนี้กลับมา เห็ดมันปูกลับมาแบบอลังมากเลย สุดยอด เบิ่งความอลังของเห็ดมันปูรอบนี้นะ เบิ่งนะ สุดยอดมากๆ เลย ดูความอลังของนาง ปะโถ เห็ดแม่ โพดโพเนาะ น่ะ อีหลีเลยเด้อ งวดนี่เด้อ อีหลีเลยเด้อ อลังมากๆ เลยนี่ เนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว มื้อนี้เล่นบ่ได้เอาตะกร้ามา เล่นเอาถุงมา เพราะว่า คือตั้งใจว่าจะมาสำรวจป่าซื่อๆ บ่ได้คิดว่าจะเจอเห็ดหลายขนาดนี้นะ โอ้ย ยุง เล่นเป่ายุงออก ป๊าด เบิ่งความสวยความเหลืองของนาง กลับมารอบนี้ไม่ธรรมดา โอ้ย ยุงกัด พุ้นน่ะ บ่ว่าบ่งามแต่เห็ดมันปูเด้อ เห็ดตังไก่ก็งาม กลับมาสู่อันสู่แนวบัดนี้ ป่ะ อลังวังเวอร์มาก พุ้นน่ะ ดอกเห็ดไหม อ้าว เห็ดผึ้งหวานกลับมาอีกแล้ว น่ารักด้วย โอ้ย อันนะ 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 อย่างน่ารักเลย โดนกิน เห็ดมันปูรอบนี้กลับมานะคะ อลังวังเวอร์กว่ารอบแรกอีกนะคะ มาพร้อมเห็ดดำด้วย แล้วยังไงมื้อนี้ลินกะพามาเรียกน้ำย่อยซื่อๆ มาในช่วงเวลาสั้นๆ นะ เพิ่งเดินเข้ามาก็เลยใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวยังไงมื้อนี้ลินก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นจะเตรียมตัวออกมาแต่เช้าเลยล่ะ คิดว่าจะไปตามล่าหาเห็ดดำ เห็ดคันทะเลนก็กำลังกลับมานะ รอบนี้อย่างสวยเลย เดี๋ยวขอบคุณทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวมื้ออื่นลินลงคลิปแน่นอน เดี๋ยวเพราะว่ามื้ออื่นออกมาตามล่าหาเห็ดเต็มตัวเลยนะคะ นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ